วันนี้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการพูดและการนำเสนอมาแบ่งปันกับทุกท่านค่ะ ซึ่งหลักการนี้ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ โดยเริ่มต้นจาก สาม จอค่ะ จอแรกก็คือจริงใจ คำพูดทุกคำพูดต้องมาจากความจริงใจนะคะ และต้องเป็นคำพูดในเชิงบวกด้วยค่ะ ซึ่งคำพูดในเชิงบวกก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราคิดดี มีมุมมองที่ดี มีทัศนคติที่ดี และการพูดทุกครั้งค่ะ ต้องใช้สติเป็นตัวควบคุมและไร้ซึ่งอคติด้วยนะคะ อย่างที่เราได้ยินบ่อยๆว่า สติจะทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อคติจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ จอที่สองคือจูงใจ การที่เราจะพูดเพื่อจูงใจคนฟังนั้น ต้องไม่ใช่เป็นการบังคับให้คนฟังฟังเรานะคะ อาจจะใช้เรื่องของการมีส่วนร่วม การยกตัวอย่างเหตุการณ์ประสบการณ์ต่างๆ ที่มีประสบการณ์ร่วมกัน มีอารมณ์ความรู้สึกที่คล้ายคลึงกัน เมื่อเราพูดและนำเสนอออกไป เขาก็จะอินกับเรา มีส่วนร่วมกับเรานั่นเองค่ะ ส่วนจอที่สามก็คือ จังหวะจะโคน การพูดที่มีจังหวะจะโคนนะคะ จะทำให้สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ ไม่พูดน้ำไหลไฟดับ ติดกันเป็นพืชจนคนฟังนั้นฟังไม่ทันนะคะ หรือบางท่านอาจจะพูดช้าเกินไป ติดเอออา นี่ก็จะทำให้คนฟังเกิดความเบื่อหน่ายได้ ดังนั้นค่ะ ทุกครั้งที่พูดต้องมีจังหวะจะโคน และสังเกตปฏิกิริยาของคนฟังด้วยนะคะ ฝากไว้แบบนี้ค่ะว่าเทคนิคการพูดและการนำเสนอมีอยู่ด้วยกัน สาม จอค่ะ นั่นก็คือจริงใจ จูงใจ และจังหวะจะโคนค่ะ